ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ สวัสดีชาว MetaHuman และคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาสรุป patch note เวอร์ชัน สองจุดสองจุดสอง กันนะครับว่าในอัปเดตครั้งนี้มีอะไรที่เราต้องรู้บ้างนะครับ การปิดปรับปรุงเวลาเดิมนะครับ วันพฤหัสหกโมงเช้าปิด สอง ชั่วโมง แปดโมงก็เปิดแล้วนะครับไอเรื่องของชดเชยเนี่ยมันก็คงคล้ายๆกันคล้ายๆเดิมนั่นแหละนะครับ ดังนั้นเราจะข้ามๆไปแล้วกันนะ ในการอัปเดตรอบนี้นะครับจะมีการปรับปรุง interface ตอน login เกมใหม่ด้วยนะครับ โดยการปรับปรุง interface นี้นะครับเราจะเห็นโหมดต่างๆ แยก scenario แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาจะมีการปรับปรุงเรื่องของ Server Novice และ Tutorial ใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งการปรับปรุงนี้จะยังอยู่ในช่วงของการทดสอบ และผู้เล่นใหม่บางส่วนจะถูกดึงไปในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบที่ถูกเรียกว่า Grey Box นั่นเองนะครับ ซึ่งการเล่นใน Grey Box เนี่ยมันคือเหมือนเดิมทุกอย่างนั่นแหละ แต่จะมีการปรับปรุงแค่ส่วนของการไกด์ในช่วงการเริ่มต้นเล่นแค่นั้นเองครับ ซึ่งการเข้าร่วม Grey Box คุณไม่สามารถที่จะสมัครเองได้ เกมจะสุ่มคนออกไปนะครับ ดังนั้นก็อย่าคาดหวังเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันสุ่มออกไป ถ้าคุณเป็นคนที่โชคดีก็ได้ทดสอบแค่นั้นครับ ไม่มีอะไรมาก มีการเพิ่มในส่วนของการทำ preset ภาพมาให้ว่าคุณอยากจะถ่าย posture ไหน เกมมีการอัปเดต preset ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ ต่อมาในส่วนของเกาะรูปหัวใจนะครับในเขตของ Manibus จะถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่กิจกรรม หลังจากการอัปเดตวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ ดังนั้นบ้านใครอยู่ตรงนั้นย้ายบ้านด้วยนะครับ รัฐบาลมาขอยึดที่คืนแล้วนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนเป็นพื้นที่กิจกรรมตรงนี้นะครับ พื้นที่กิจกรรมจะกลายเป็น safe zone และ cover ไปจนถึงทุกๆ scenario เลยนะครับ Manibus Endless Dream Evolution Calls Prism Verse Crash และก็ Serve Deviant ส่วน Red Zone ไม่มีนะครับ เพราะเป็นโหมดแยกออกไปนะ ตู้ตีตุ่นรอบนี้นะครับ เป็นของ Corrosion และ Compound Bow ส่วน Key Gear เป็น Gas Mask Hood ที่ใช้งานร่วมกันกับ Corrosion นั่นเองนะครับ และกาชาที่อัปเดตมาในรอบนี้นะครับ มาแล้วชุดมังกร ชุดนี้แหละที่ผมบอกว่า โอ้โห ถ้ามันมาเนี่ย โดนผมแน่ ส่วนตอนนี้ไว้ก่อนนะครับ ไว้ก่อนนะ กาชารอบนี้มีกี่การันตีเรามาดูนะครับ การันตีแรกนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์แพ็คระดับ Legendary สีทองนะครับ การันตีต่อมาคือชุดที่คุณเห็นชุดมังกรแบบนี้นะครับ เป็นการันตีสีทองที่ สอง การันตีสีทองที่ สาม เป็น skin ปืน เอส เค เอส นะครับ มาแล้วใครชอบเล่น เอส เค เอส skin ปืนมาแล้วนะครับ ส่วน skin Collectible อีก สอง อันนะครับ คือ skin V Divine Carving Void Wings นะครับ เป็นระดับสีม่วง แล้วก็เป็นของ Collectible อีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ เป็น Cheetah Obsidian นะ เท่ากับว่าตู้นี้จะมีการันตีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ มีกิจกรรมช้อปปิ้งแบบกลุ่มด้วยนะครับ ก็ใช้จ่ายเท่านู้นเท่านี้ได้คริสกินคืนเท่านู้นเท่านี้เป็นระยะเวลาสอง week นะครับ ใครที่ยังเล่นกันเป็นกลุ่มอยู่ อยากจะซื้อถูกลงก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนี้มาด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับสำหรับกิจกรรม Limited Time Shop Rerun รอบนี้กลับมาให้ช้อปปิ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในส่วนของสัปดาห์ถัดไปวันพฤหัสหน้านะครับ ก็จะเป็นของแต่งบ้านแบบนี้อบอุ่นอบอุ่นโอ้จริงๆ น่ารักนะ โดยเฉพาะบ่อปลาเนี่ยโอ้โหน่ารักมากนะครับ Meta Bounty มีการอัปเดตภารกิจเพิ่มเติมด้วยนะ ใครเป็นสายล่า Bounty เตรียมตัวช้อปปิ้งได้เลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่มีการปล่อยมาแล้วจะมีการเพิ่มสีให้เราสามารถย้อมสีเพิ่มเติมได้ ก็ตามนี้นะครับเป็นเซตที่เคยปล่อยมาล่าสุด แล้วก็โต๊ะเก้าอี้ตามนี้นะครับ ฝั่งของ Raid Zone กันบ้างนะครับ มีการเพิ่มโหมดใหม่นะครับ เป็น Meteor Summoner เป็น game mode ที่จะถูกเพิ่มให้กับ Raid Zone ในการเล่นนะครับ ซึ่งในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับ คือการเข้าไปแย่งรถหุ้มเกราะ และรถหุ้มเกราะจะสุ่มยิง missile ในระยะที่เราเห็นเป็นวงแบบนี้นะครับ ใครได้รถไปคุณก็เหมือนกับได้ระเบิดเคลื่อนที่ไปแบบนั้นนั่นแหละครับ มาในส่วนของการปรับปรุงกันบ้างนะครับ ในส่วนแรกที่น่าสนใจเลยนะครับ ก็คือ Transit Storage มีการเพิ่มปุ่ม Sell All มาด้วยนะสำหรับใครที่เวลาต้องการจะย้ายของหรือว่าอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าไม่ได้อยากจะย้ายอะไรเลย อยากจะขายทิ้งให้หมด เราสามารถกดปุ่ม Sell All ที่มีการเพิ่มเข้ามาใหม่ได้นะครับ มีการเพิ่มระบบ Scenario Honor Rank เข้ามาในส่วนของ เซิร์ฟ Deviant ด้วยนะ ใครที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟนี้อยากจะเก็บ Honor อยากจะเก็บค่าชื่อเสียง คุณสามารถเล่นในเซิร์ฟ Deviant ได้นะครับสำหรับอาหารตัว Surprise Spring Roll นะครับ มีการ rework ระบบการทำงานใหม่ด้วยนะครับ การกินในครั้งนั้นนะครับ มันจะสุ่ม buff หนึ่งใน สี่ รายการที่เราเห็น และพอเรากินไปนะครับ เราจะได้รับ buff นั้นตลอดระยะเวลาของ buff ที่มันเป็นของเมนูอาหารนี้เลยนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณกินไปแล้วได้ buff ที่ไม่ต้องการเนี่ย คุณกินซ้ำสุ่ม buff ใหม่แบบนี้ได้เรื่อยๆ buff มันจะได้ตรงตามที่คุณต้องการนั่นเองนะครับ และอีกหนึ่ง Quality of Life ที่ดีเลยนะครับ ที่มีการเพิ่มเข้ามา คุณสามารถดูตัวอย่างของ Effect Skill ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Effect Keyword อะไรก็ตามที่ก่อนที่คุณจะซื้อก่อนที่คุณจะแลกเนี่ย คุณสามารถดูจากในเกมได้แล้ว ซึ่งจริงๆเนี่ยมันควรจะเพิ่มไอเนี้ยมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ แต่มันเพิ่งมาเพิ่มนะ และนอกเหนือจากนี้นะครับมีการปรับปรุงในส่วนของ Combat Balance ด้วยนะครับ ก็คือที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนนั้นนั่นแหละ ไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ทั้ง Compound Bows และ ดี อี จุดห้าศูนย์ JAWS ก็จะมีการ buff ในรอบนี้ด้วยนะสำหรับใครที่รอ Major Update แบบว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่เลยคลาสใหม่เพิ่มเข้ามาไหมอะไรพวกนี้ยังไม่มีในการอัปเดตรอบนี้นะครับ รอบนี้หลักๆแล้วเนี่ยมีการ buff nerf balance ปืนแค่ สอง กระบอก แล้วก็ขนแฟชั่นกันมาแบบแน่น ๆ เลย ถ้าใครรู้สึกว่าแหมชุดแฟชั่นของกาชารอบนี้นี่มันเบียวมันเท่จริงๆเนี่ยก็เตรียมตำกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ คุณสามารถกดสมัคร Membership ใต้ช่องได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ